ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสมัชชาประเทศไทยนะคะ ในช่วงนี้นะคะเรามีของขวัญนะคะสำหรับ ห้า ท่านแรกที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ ส่งชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของท่านเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะคะ เรามีหนังสือคำพ่อสอนนะคะ เป็นประมวลพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วเราก็มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะ เป็นเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันนะคะ ถ้าท่านสนใจนะคะก็ เอส เอ็ม เอส กลับเข้ามานะคะ ที่รายการของเรา ห้า ท่านแรกเท่านั้นนะคะ เรามีถุงให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราได้รับเกียรติจากคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะคะ ก็ท่านมาคุยเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการของการเมืองไทยค่ะ เรากำลังอยู่ในช่วงที่สองซึ่งเข้ามาสู่เรื่องของว่าบทบาทของภาคประชาชน เราคงไปรอของพรรคการเมืองและนักการเมืองไม่ได้แล้ว เราจะทำอย่างไรให้ประชาชนของเราเข้มแข็ง แล้วก็ทราบว่าสมัชชาประชาชนเนี่ยมีมีวิทยุด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมอื่นที่จะช่วยตรงนี้ได้
จริงๆก็พวกที่ร่วมงานกับสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยในแต่ละจังหวัดแต่ละภาคเขาเขาก็ไปพูดคุยกับวิทยุชุมชนที่มีอยู่แล้วในพื้นที่
ค่ะ
เพื่อจะพัฒนาวิทยุชุมชนเหล่านั้นมาเป็นเครือข่าย
ค่ะ
ที่เราคุยกันลงตัวคือเขาบอกว่าเขาเสนอกันว่าควรจะมีสถานีวิทยุชุมชนเป็นแม่ข่าย
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเราต้องพัฒนาสถานีวิทยุชุมชนเป็นเว็บด้วยนะเว็บไซต์
ค่ะ
แล้วก็ลูกลูกลูกข่ายเนี่ยก็สามารถเอาเว็บแล้วออกอากาศเลย
อ๋อค่ะ
อืม
นะเขาเขาต้องการถึงตรงนู้นนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราคงจะต้องจัดหลักสูตรอบรมอีกสำหรับผู้ที่จะเป็นผู้จัดการวิทยุชุมชน
ค่ะ
เขาก็เลยเสนอแผนทั้งหมดประมวลกันว่าในรอบปีนี้เนี่ย
ครับ
สำหรับสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยเนี่ย คงจะต้องพัฒนาวิทยุชุมชนเพื่อเป็นเครือข่ายเดียวกัน ในสามสิบห้าจังหวัด
ค่ะ สามสิบห้า จังหวัดเลยนะคะ อยู่ทุกภาคเลยเหรอคะ
ทุกภาคเลยครับ
ค่ะ
นะฮะ สามสิบห้าจังหวัดครอบคลุม แม่ข่ายกับลูกข่ายประมาณหกสิบกว่าแห่ง
ค่ะ
อืม
ในวิทยุชุมชนนะครับ
ครับ
แล้วซึ่งแน่นอนครับคลื่นคลื่นคงไม่เป็นคลื่นเดียวกันแต่เราคงจะต้องไปทำเป็นทะเบียนว่าเมื่อไปจังหวัดนี้คลื่นอะไรไปถึงจังหวัดนู้นคลื่นอะไรเวลาจะเดินขับรถเดินทางไปเนี่ยนะฮะแล้วคงจะต้องผนวกรายการทั้งรายการส่วนกลางเนี่ยรายการจะเป็นรายการอะไรบ้างส่วนรายการพื้นที่เขาก็จัดของเขาเองนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้ตรงนี้เขาเสนอมาเนี่ยต้องใช้งบงบในการลงทุนตลอดทั้งปีเนี่ยหกสิบกว่าแห่งในประมาณสี่ล้าน
สี่ล้านนะคะ
สี่ล้านบาท
ค่ะ
ถ้าเป็นไปตามมาตราแปดสิบเจ็ดแห่งรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องเป็นรัฐพึงส่งเสริมสนับสนุน
ค่ะ
แต่รัฐไทยยังไม่ยังไม่ยอมทำอ่ะ
อืม
ทั้งรัฐบาลและองค์กรอิสระไม่ทำเลยเมื่อไม่ทำก็ต้องพึ่งตัวเองก็ต้องเลยต้องจัดคอนเสิร์ต
ค่ะ จะจัดที่ไหนเมื่อไหร่คะ
จัดที่ที่ท่าในหอประชุมใหญ่ วันเดือนหน้าวันที่สิบสอง
ค่ะ
อันนี้มิถุนากรกฎานะครับวันอาทิตย์หกโมงเย็นเป็นต้นไปชื่อรายการคีตะสุนทรียารมณ์ซึ่งได้รับความกรุณาจาก
อืม
วงคาราวานนะครับแล้วก็
ค่ะ
คุณนวรัตน์องค์ไพบูลย์นะฮะแล้วก็มีวง
ครับ
อีกสองอีกหลายวงที่มาร่วมนะครับล่าสุดที่ตอบรับมาช่วยงานกันนะเพราะเห็นถึงประโยชน์ของมันและวัตถุประสงค์ก็คือคุณจอยนะศิริลักษณ์
อ๋อ
อ๋อค่ะ
นะฮะ
ครับครับ
คุณจอยศิริลักษณ์ขอร่วมด้วยเดี๋ยวจะเป็นพิธีกรแล้วก็เธอจะร้องเพลงช่วยสองเพลง
ค่ะ
นะฮะที่หอประชุมใหญ่นิดานะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นก็เงินเงินเงินจากการขายบัตรเที่ยวนี้ต้องขอรบกวนเงินในกระเป๋าคนเข้าชมนะคงไม่ฟรีอ่ะ นะฮะก็จะเอาเงินที่ รายได้ทั้งหมดเนี่ยหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ไปจัดสรรไปพัฒนาวิทยุชุมชนนะครับ
อันนี้ก็มีประโยชน์นะครับเพราะว่าจะได้ทำหน้าที่ในการให้ความรู้กับสังคม
ครับ
ในการเมืองที่มันควรจะเป็นการเมืองที่ถูกต้องนะ
ฮะ ถูก
เพราะว่าเราไปพึ่งการเมืองในระบบเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่
ครับ
สามสี่ วันนี้อภิปรายในสภาโอ้โหดูเดือดนะครับ
อันนี้มามาจากหลักคิดนี้ท่านรองครับว่าประชาชนจะทำบทบาทหน้าที่ฐานะเจ้าของอธิปไตยได้ต้องมีความเข้าใจชัดเจน
ครับ ครับ
ไอ้บทบาทหน้าที่จะเข้าใจชัดเจนก็ต้องโยงกับหลักการการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีกี่หลักการมีกี่ข้อ
อืมค่ะ
นะปกครองไปเพื่ออะไร
ค่ะ
เป้าหมายการปกครองปกครองเพื่อใคร
อืม
ค่ะ
แล้วประชาชนถ้าไม่ทำบทบาทหน้าที่มันจะโดนอย่างเงี้ยสามแสนล้านแล้วไม่รู้จะกลายเป็นห้าแสนล้านอีกกี่ปีข้างหน้าหรือไม่
อืม ครับครับ
ตรงนี้น่าจะสำคัญมากนะคะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเรียกร้องประชาธิปไตยแต่เสร็จแล้วก็เหมือนกับว่าเราพูดถึงประชาธิปไตยคนละอย่างคนละชนิด
คนละชนิด
ค่ะ
อืม
นะฮะวันนี้เราพูดกันสับสนถึงขนาดว่าตกลงประชาธิปไตยเนี่ยเป็นเครื่องมือหรือเป็นเป้าหมาย
ค่ะแล้วแล้วตกลงเป็นแบบ
เพราะว่าทุกคนสู้ก็เพื่อประชาธิปไตย
ค่ะ
อืม
ถ้าลองบอกว่าทุกคนสู้กลุ่มไหนก็สู้เพื่อประชาธิปไตยแสดงว่าประชาธิปไตยเป็นเป้าหมาย
อืม
ขอเรียนว่าประชาธิปไตยไม่ใช่เป้าหมาย
อืม ค่ะ
ประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือ
นำไปสู่อะไรคะ
อืม
นำไปสู่สังคมที่ประชาชนพึงปรารถนาไง
อืมค่ะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ในสังคมเนี่ยแต่ละประเทศมันก็ต้องมีสามเรื่องหลักเรื่องการเมืองการปกครองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องวัฒนธรรม
ค่ะ
ฉะนั้นนะวันนี้เราพูดถึงกันว่า จากการเมืองอย่างเดียวไม่ใช่นะ
ครับ
อืม
ประเทศหนึ่งสังคมหนึ่งมันมีสามเรื่องหลัก
ค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ้าวในเรื่องการเมืองการปกครองจะเป็นอย่างไร ประชาชนเป็นเจ้าของหน้าที่ปไตยแปลว่าอะไร
อืม
ต้องทำหน้าที่อะไรแล้วสิทธิที่จะทำหน้าที่มีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะอืม
นักการเมืองนี่อยู่ตรงไหน เมื่อเมื่อเชื่อมต่อกับประชาชน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
นักการเมืองจริงๆก็ทำหน้าที่แทนประชาชนอำนาจไม่เคยโอนให้นักการเมืองนะ
ใช่
อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนอย่างถาวรเลยอ่ะ
ค่ะอันนี้จะต้องเป็นอำนาจของประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ประชาชนคนไทยเข้าใจว่าอำนาจเป็นของฉันวันไปลงคะแนน
อืมค่ะ
ลงคะแนนเสร็จแล้วเป็นเรื่องของพวกเธอ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่
ครับ
ถูกไหมฮะตอนนี้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเมื่อพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงนี้ตกลงระบบเศรษฐกิจเมืองไทยเนี่ย เราจะเอาเศรษฐกิจโลกาภิวัตน์กับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปด้วยกันอย่างไรต้องคุยกันนะ
อืม ค่ะ
อืม
เรื่องของวัฒนธรรมวัฒนธรรมของสังคมไทยบางข้อเนี่ยมันไม่เอื้อต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
เช่นวัฒนธรรมรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนี่ไม่ใช่นะ
อืมศรีธนญชัยเหรอคะใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ไหมไม่ใช่
อืม
วัฒนธรรมประชาธิปไตยต้องส่วนรวมมาก่อน
อืม
บุญคุณส่วนตัวมาหลังบุญคุณแผ่นดินเนี่ย
ไอ้พวกนี้ต้องปรับด้วยนะ
ต้องปรับวัฒนธรรมทั้งนั้น
ค่ะ
ฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าลองพูดว่าวันนี้บ้านเมืองไทยเนี่ยต้องสร้างการเมืองใหม่อย่างเดียวผมว่าไม่พอต้องสร้างสังคมไทยใหม่
ตรงนี้ผมผมเห็นด้วยนะเพราะว่าการเมืองใหม่เนี่ยมันเกิดไม่ได้หรอกถ้าสังคมมันไม่เปลี่ยนใหม่
ถูกไหม
ครับ
ถูกไหม
ค่ะ
ฉะนั้นต้องเอาสังคมเป็นเป้าหมาย
อืม
ประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือ แล้วก็พรรคการเมืองก็คือเครื่องมือของการปกครองนักการเมืองก็คือบุคคลที่จะไปทำหน้าที่แทนประชาชน
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ต้องทำความเข้าใจประชาชนพอทำไปมันก็ต้องใช้วิทยุชุมชน
ค่ะ
อืม
ซึ่งผมรู้ว่ามันไม่พอเราเลยเราเลยต้องเดินว่าตลอดปีนี้เราต้องเปิดโรงเรียนการเมืองอบรม
ค่ะ ค่ะ
ถอดประสบการณ์จากพรรคพลังธรรมมาวิศวกรการเมืองอะไรเนี่ยต้องอบรมคู่ขนานไป
อ่า แล้วแล้วโรงเรียนนี่อยู่แถวไหนอะคะอยู่ที่ไหนอะคะ
โรงเรียนก็ แล้วแต่เขาจะจัดที่ไหนเราก็เอาวิทยากรไป
อ๋อคือไม่ได้เป็นโรงเรียนแบบในความหมายที่เราเข้าใจว่าจะต้องมีโรงเรือนมีอาคารอะไรนะคะ
ไม่ต้อง เราไม่ไปเราแต่ละพื้นที่ก็จะจัดนี่อย่างอีสานตอนนี้จะจัดสองรุ่นผมว่าคุณไปหาสถานที่
อืม
แล้วรุ่นหนึ่งเรากำหนดว่าประมาณร้อยถึงสองร้อยคนแล้วก็หน้าที่ของส่วนกลางก็เอาวิทยากรลงไป
อืมค่ะ
ตอนนี้เขาก็เรียกร้องขอเมนูเมนูหนึ่งวันเมนูสองวันเมนูสามวันก็แล้วแต่
อืม
เกิดเป็นคนไทยนี่เหนื่อยนะครับ
<laughs> ไม่เหนื่อยได้ไงตลอด
คือต้องต้องเรียนรู้ทางการเมืองต้องจับตาดูนักการเมืองที่เราเลือกเข้าไปเป็นตัวแทนว่ามันจะทุจริตฉ้อฉลไหมโอ้โหต้องทำทั้งสองด้านเลย
ท่านท่านลองพูดถูกแล้วเป็นคำถามที่ดีนะ เราถูกสอนมาว่า ประชาชนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปยุ่งทำมาหากินอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
ประชาชนก็โหมทำมาหากินเลย
อืม
อืม
เวลาพักเวลาผ่อนก็ไม่มี
ค่ะ
ครับ
ผมเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าวันนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยสมมติว่าทำมาหากินวันหนึ่งสิบสองชั่วโมง
ครับ
ทำมาหากินเนี่ยเปิดร้านขายของอะไรอะไรเป็นแม่ค้าแม่ขายเนี่ยสมมติว่าต้องตื่นมาทำงานทำมาหากินสิบสองชั่วโมง ถ้าท่านลดทำมาหากินเหลือเก้าชั่วโมง
อืม
อีกสามชั่วโมงท่านสนใจบ้านเมืองนะท่านจะมีอนาคตกว่าทำมาหากินสิบสองชั่วโมง
อืม
อืม
เพราะที่ท่านทุ่มทุ่มเททำมาหากินเนี่ยมีคนอีกกลุ่มหนึ่งมันโกงท่าน
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
โกงพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เห็นไหมถ้ามันไม่โกงวันนี้หกสิบปีก็ได้คนละ สี่พัน บาททุกเดือนอ่ะ
แล้วแนวโน้มในการโกงมันก็มากขึ้นมากขึ้นซะด้วยนะคะเราเราเราจะให้ความรู้ประชาชนทันเวลาเหรอคะ
หยุดไม่อยู่ ก็นี่เด่นมันมันแล้วไม่งั้นจะทำยังไง
ก็ต้องทำ
ใช่
เราก็บอกว่าเอาขอมีพรรคการเมืองดีๆขอมาสิบเจ็ดปีก็แค่นั้นขอ
ไป
อืม
ให้มีนักการเมืองดีๆมีจริยธรรมของนักการเมืองมีมารยาทนักการเมืองก็แค่นั้น
ค่ะ
อืม
ผมคิดว่าถ้าประชาชนรวมตัวกันเป็นดุลถ่วงเนี่ยผมว่านักการเมืองจะเป็นนักการเมืองดีเอง
ค่ะ
อืม
พรรคการเมืองจะเป็นพรรคการเมืองดีเอง
ค่ะ
อืม
แล้ววันนั้นถ้าประชาชนเข้มแข็งเป็นเครือข่ายประชาชนท่านทำพรรคของประชาชนขึ้นมาก็ทำไป
ครับ
เพราะวันนั้นประชาชนจะมีประสบการณ์สำคัญว่าจะควบคุมพรรคตัวเองได้อย่างไรแต่วันนี้ผมว่าประชาชนคุมพรรคยังไม่เป็น
ค่ะ ค่ะที่ผ่านมา
มันมีพรรคไหนล่ะสมาชิกพรรคคุมพรรคได้
อ๋อ
แม้แต่พรรคประชาธิปัตย์โทษทีนะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นพรรคคณะบริหารคุมพรรคเองทั้งนั้นล่ะ
อืมก็สมาชิกพรรคจะเข้ามาต่อเมื่อพรรคเขามีกิจกรรม ขอความร่วมมือ
แล้วสมาชิกเข้ามานี่ก็ ติดกันหมด จะมาร่วมกิจกรรมนี้ต้องขอเงินให้พรรคจ่ายนะซึ่งมันไม่ใช่
ค่ะ
ถ้าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองที่ถูกต้องก็ต้องเอาเงินจ่ายให้พรรคไม่ใช่ให้พรรคจ่ายเงินให้สมาชิก
คือเรามีสมมุติ
แต่แต่ผมยืนยันว่าวันนี้ที่เป็นพรรคมากกว่าเพื่อนในหลักการในแก่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
แต่ยังผมว่ายังไม่ถึงจุด
ค่ะ
ที่จะแบกภาระบ้านเมืองได้ตามหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้องนะ
ค่ะนั้นคำตอบเออสมมติฐานที่ผ่านมาที่บอกว่าต้องทำทำพรรคการเมืองให้เข้มแข็งจริงๆเป็นสมมติฐานที่ผิดเราต้องทำให้ประชาชนเข้มแข็งต่างหากใช่ไหมคะ
ทำให้ตัวเองเข้มแข็งก่อน
ทำให้เราเองเข้มแข็งก่อน
ทำให้ตัวเองเข้มแข็งก่อน
ค่ะ
ซึ่งเวลานี้โอกาสดีของบ้านของเมืองมี ไม่ใช่ว่าวันนี้เรามองไปบ้านเมืองไปแล้วยุ่งแล้วภาคใต้ก็อย่างงี้อะไรผมว่าโอกาสบ้านเมืองมีจากอะไรล่ะ
อืม
มีจากที่ทุกสีทำจนประชาชนตื่นตัวไง
ครับ
แต่เมื่อตื่นตัว